สวัสดีแล้วก็สวีดัสทุกคนนะครับ มาพบกับรายการ MyGunpla กันนะครับผมขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับจริงๆก็คือติดภารกิจในดินแดนมัชฌิมานะครับ ติด Elden Ring ไปหน่อยนะครับผมโอเค ทีเนี้ยผมก็เคลียร์เกมจบแล้วก็กลับมาถ่ายแล้วนะครับผมโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกับ นี่เลย Transient Gundam Glacier นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ออกโทนสีม่วงเลยนะครับ ม่วงจ๋าๆเลยนะครับ แล้วก็ part ใสค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเค แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน Gundam Build Fighter นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโผล่มาในอนิเมะหรือเปล่า แต่ว่ามันจะเป็นล็อตเดียวกับตัวที่ถ้าตามจากกล่องนะนี่ มันจะมีตัวHG Wing Gundam Zero Honor นี่ก็คือตัวนี้ไอตัวเนี้ยจริงๆตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube เนาะแต่จริงๆซีรีส์นี้เหมือนจะมีมานานแล้วนะครับประมาณตั้งแต่ผมเริ่มเล่นกันพาใหม่ๆเลย แต่ก็ประมาณปี 61 62 ประมาณนั้นอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคก็ตัวนี้ก็จะเป็น artwork กล่องนะครับ เป็นบันไดสีฟ้าเนาะตรงนี้ก็จะเป็น Build Fighter นะครับผมนี่หน้ากล่อง artwork ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค Transient Gundam Glacier เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ต่อยอดมาจากอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันชื่อว่า Transient Gundam นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเค มันก็จะเป็นแบบดัดแปลงแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามตัวต้นฉบับนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย Transient Gundam Glacier เนี่ยก็จะเพิ่มรายละเอียดที่มันเป็นสีม่วงเข้ามานะครับ จากเดิมที่อะไรที่มันกลายเป็นสีฟ้านะครับ จากพวก part ใสนะก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ เป็นม่วงแบบเอฟเฟกต์แบบเอาแบบนี้เลยนะครับ แบบในจอนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวส่วนตัวที่มันเคยเป็นสีขาวเนี่ยก็จะทำให้มันกลายเป็นสีม่วงกับสีเทานะครับ โดยส่วนใหญ่เนาะซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะดูเป็นกันพาที่ออกดูแบบมืดๆนิดหนึ่งนะครับ จะไม่ได้มีส่วนไหนที่มันดูแบบเด่นขึ้นมานะครับ ถ้าเราวางในที่มืดนี่ก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เอาจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาก็มีตัวสติกเกอร์เนาะตัวที่เป็นส่วนของหัวเนี่ยมีจะเป็นส่วนของตานะครับ ที่มันจะเป็นตัวสีเขียวอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ที่ให้มันแบบพอเล่นกับการสะท้อนแสงได้นิดหนึ่งนะครับผมโอเค เรามาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยนะครับ feeling การต่อนะครับ feeling การต่อก็จะเหมือน กันพาทั่วไปนะครับ ไม่ได้หลวมมากแล้วก็ไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น แต่ว่าข้อต่อแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างกระชับใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้มีติดปัญหาอะไรนะครับ ส่วนการ ดีไซน์ส่วนโครงด้านในต่างๆเนี่ยก็จะยังเป็นการประกอบกันพาในเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับแต่ว่าในซีรีส์บิวอ่ะมันจะเป็นการต่อประมาณนี้หมดเลยเนาะในส่วนโครงด้านในก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ feeling นะครับที่ผมชอบที่สุดเลยนี่ก็คือการประกอบ backpack นะครับการประกอบ backpack เนี่ยเป็นอะไรที่ ออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นGN Driver ด้วยนะครับตรงนี้เนาะถ้าเราดูแบบโดยเผินๆนะครับตัวนี้มันก็จะให้แบบมาอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นมาจาก ซีรีส์ Double O หรือเปล่าแต่คิดว่า base ของมันน่าจะ Double O ส่วนใหญ่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของตัวไหนเนาะโดยใครมีข้อมูลหรืออะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผมโอเค มาดู detail กันดีกว่านะครับ feeling การต่อก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็ feeling ทั่วไปไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ เรื่องดีไซน์นะครับก็อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่ามันมีการล้อรูปร่างมาจาก Transcend Gundam นะครับผมก็คือแบบโดย base ปกติอ่ะมันคือเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่าตัว Transcend Gundam Glacier เนี่ยเขาก็จะมาเพิ่มรายละเอียดในส่วนของเอฟเฟกต์มาแล้วก็เปลี่ยน backpack ใหม่ให้ดีไซน์มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับขยับได้หลายจุดเลยนะขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับแต่ว่าผมจับไว้อย่างนี้เนาะมันจะได้ดีไซน์สวยขึ้นนะครับจุดเด่นของ ไอตัว Transcend Gundam ตัวนี้เนี่ยมันคือดีไซน์ที่ อาวุธ นะครับอาวุธเขาเนี่ยเด่นมากนะครับมันเข้ากับ part ใสที่มีการแต่งเติมเข้ามาเนาะตัวอาวุธเนี่ยก็จะแตกต่างจากต้นฉบับก็คือ Transcend Gundam นะครับของตัว Transcend เนี่ยมันจะเป็นหอกที่มันสามารถเล่น mechanic กับตัวปลายหอกได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือสามารถถอดหอกมาติดกับตรงแขนได้แต่จะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ มันสามารถถอดไอตัวหอกเนี่ยครับหอกเนี่ยมันสามารถถอดได้2ส่วนนะครับก็คือดึงด้านหลังออกหรือดึงด้านหน้าออกก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเอาไอตรงช่องที่ไอตรงด้ามจับเนี่ยมาติดตรงหน้าแขนได้นะครับมันก็จะเหมือนเป็น ใบมีดที่ติดกับแขนอีกรูปแบบหนึ่งก็ถ้าใครชอบดีไซน์แบบนี้ก็ชอบนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็รู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ว้าวอะไรผมคิดว่าให้มันมาจับถือแบบปกติแบบนี้มันก็ดู cool ดูสวยกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกรงเล็บนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมเดานะตัวนี้น่าจะเก่งแบบ fighting ด้านอากาศอะทุกคนเพราะว่าดูจากการดีไซน์เท้าของเขาเนี่ยบอกตรงว่ามันยืนค่อนข้างยากนะครับต้องจัดองศานิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราจับยืนปกติเนี่ยมันจะเอนไปด้านหลังนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่า ตรงนี้ครับเป็นข้อพิจารณานิดนึงเนาะไอ้ตรงที่รองเท้าเนี่ยครับที่มันเป็นตรงนี้นะ มันงอได้สูงสุดแค่นี้นะครับ มันก็เลยทำให้ในส่วนของเท้าเนี่ยเวลามันยืนเฉยๆเนี่ยมันจะแอบเอนไปด้านหลังนิดนึง อันนี้ผมจะทำขาตรงให้ดู อันนี้คือแบบยืนตรงๆเลยนะครับ แล้วก็จัดองศาสุดแล้วนะมันจะเอียงประมาณนี้เว้ย เห็นปะมันจะเอียงประมาณนี้ซึ่ง มันยืนค่อนข้างยากนะครับ หรือใครอยากจับให้มันยืนเนี่ยอาจจะต้องบิดตัวนี้ให้มันรับแบบโค้งๆแบบนี้นิดนึงนะเพื่อจะให้มันยืนได้นะครับ แต่ถามว่ายืนได้มันก็ยืนได้ระดับหนึ่งนะไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ว่าดูจากการดีไซน์แหละเขาไม่น่าจะให้ออกแบบมาให้ยืนนะ <laughs> เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะให้ตัว base มาด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ากันดั้มตัวนี้นะมันไม่เหมาะกับการยืนเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันดูทรงแบบเอ้ยหล่อๆอยู่บนอากาศแบบว่า action ในแบบท่าลอยมันน่าจะโอเคกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของดีไซน์นะ เรื่องสุดท้ายนะครับ ในส่วนของเรื่องข้อพิจารณาสำหรับผมนะ จริงๆ ข้อพิจารณาสำหรับตัว Transient Gundam Glacier นะแทบไม่มีเลยนะครับผมสำหรับผมนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้มีข้อติหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ ข้อต่อบางจุดมันก็หลวม แต่ว่ามันไม่ได้หลวมจนน่าเกลียดขนาดนั้นนะหลวมแบบรับได้อะครับอะไรประมาณนั้น มันไม่มีผลกับการตั้งโชว์อยู่แล้วเนาะแล้วก็อ๋อมีเรื่องที่ผมลืมบอกไปนะครับเขาจะแถมมือมาให้ 2 คู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือกำหมัดแบบนี้นะครับ แต่เป็นมือเวอร์ชั่นที่มันไม่สามารถจับถืออาวุธได้นะครับทั้งซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะแถมเป็นมือแบบแบมือแบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้แบบ จัด action อะไรที่มันเป็นแบบแบมือนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าการจับอาวุธ 2 มือมันน่าจะเหมาะกับตัวนี้มากกว่า แล้วก็มือที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะเป็นมือแบบว่า สำหรับจับถืออาวุธสำหรับหอกโดยเฉพาะนะครับ มันจะเป็นการเอา4นิ้วจับแล้วก็มีนิ้วโป้งยื่นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้องศาในการถือหอกมันก็จะเท่ๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดของ Transient Gundam Glacier นะครับผมก็คิดเห็นยังไงสามารถกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดให้หมดเลยนะครับ ผมขออย่างเดียวก็อย่ากด dislike พอนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ EP นี้เนี่ยผมลองมาตัดต่อในรูปแบบใหม่เนาะให้มันกระชับแล้วก็ย่อยง่ายมากขึ้นนะครับ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปหน้าไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันครับ